อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่าเฮ้ยเราง่วงนอนแล้วละสิ ตืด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 ตึงตืดตืดเอ๊ะใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย แกไปหน้าบ้านหน่อยโอเคโอเค อ้าวแล้วนี่พวกแกแต่งตัวอะไรของพวกแกละเนี่ยเอาแกจำไม่ได้หรอว่าตอนนั้นฉันบอกว่าให้แต่งธีมอะไรก็ได้ วิแกก็แต่งเป็นธีมชุดอาบน้ำเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรแจ๋วเลยแก เฮ้ยธีมชุดอาบน้ำอะไร อันนี้ฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ แกมาเดี๋ยวฉันจะพาแกไปล่าท้าผี ฮะแกฉันขอไปเปลี่ยนชุดเถอะชุดนี้มันไม่สวยไม่เอาแกไปเลยโอ้ยไปก็ได้ชุดนี้แกก็คิดซะว่าเป็นชุดเลสที่แบบ แปลกๆแล้วกันโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขี่เร็วสิเดี๋ยวฉันก็จะล่วงโอเคโอเคฉันไม่ขี่เร็วหรอกโอ้โหครูใหญ่กลับบ้านไปแล้วหรอแต่ครูใหญ่ดันลืมเอารถไป อะไรของครูใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ยเธอจอดดีๆหน่อยมาเดี๋ยวเราไปสำรวจกัน อุ้ยฉันวิ่งเยอะไม่ได้ไม่อย่างนั้นผ้า หลุดแน่โอ้ my god มาแกเดี๋ยวเราเข้าไปกันเถอะโอเคมาส้มหวานโอเค จอยเธอพาไอ้งอกมาด้วยเหรอเออฉันพาไอ้งอกมาด้วยนะอ๋อนี่กี่โมงแล้วเนี่ยนี่ฉันพาเธอมาล่าท้าผีตอน2 ทุ่มนะเอาเหรอโอ้โห มาเดี๋ยวเราไปลองสำรวจที่ห้องเรียนเราดู วิมาสำรวจห้องน้ำกันดีกว่าอาจจะมีขี้อยู่แห่ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีแน่มาถึงคิวฉันพูดแล้วใหญ่แม่ครัว วิเดี๋ยวไปที่ห้องน้ำหน่อยสิโอ้โห ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโถฉี่ไม่มีห้องนี้ล่ะก็ไม่มีโอ้โห หน้าคนโรงเรียนเรารู้วิธีลาดส้วมแฮะอุ้ยฉลาดเนี่ยแฮ่ฉันล้อเล่นนะ <laughs> เฮ้ยเธอก็พูดบ้าอะไรของเธอโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวฉันอยากรู้มานานแล้วขอดูตารางเรียนหน่อยนะจ๊ะคาบแรกคืออะไรอ๋อ เฮ้ย ไม่เหมือนห้องเรานี่นาใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปเช็คห้องเราหน่อยซิว่าใช่หรือเปล่าตึ๊ด อ๋อไม่เหมือนมาเดี๋ยวเราขึ้นไป ชั้น2อุ๊ยเดี๋ยวขอไปห้องพักครูก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปในห้องพยาบาลก่อนดีกว่าโอ้โหมีเตียงฉันอยากลองนอนแฮะแต่มันแอบเป็นตาย่านฉันกลัวว่าฉันนอนลงไปเสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้ลุกขึ้นออกมาเฮ้ยเธอพูดบ้าบออะไรของเธอตรงนี้น่าเป็นตรงตรวจเช็คสายตาละมั้งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผีเลยโอ้โหนี่ไงห้องพักครูโอ้โหไม่ล็อกประตูด้วยแถมมีหุ่นยนต์ตู้ เจ้ามาทำอะไรหรือ อ๋อฉันมาหาผีนะแฮ่ฉันล้อเล่นเฮ้ยแต่มันก็เป็นความจริงนี่นา ห้องนี้ก็ถูกปิดตายเข้าไม่ได้ ห้องนี้ก็คือเวลาเขาประกาศอะไรนั่นแหละเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่เห็นผีเลยไหนเธอบอกว่ามันจะมีผีไงล่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวรีบมาสำรวจอุ๊ยเดี๋ยวขอนับบันไดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ๊ย ไม่นับและขี้เกียจห้องคอมพิวเตอร์โอเคมันต้องออกเสียงเป็นแบบคอมพิวเตอร์โอ๊ยไม่ต้องออกเสียงก็ได้มั้งอุ๊ยห้องนี้ห้องวิทยาศาสตร์นี่นะโครงกระดูกฉัน ได้ข่าวว่าตอนกลางคืนมันจะออกมาเดินเองได้ พวกแกวิ่งออกมาอย่าไปต่อสู้โอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย มา พวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห วิ่งไปคนละทางโอ้ยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแกเดี๋ยวลองไปสำรวจผีนะพวกนั้นอยู่ที่ห้องผีรูปปั้นหรือเปล่าเอ๊ะห้องวาดรูปก็ไม่มีนะโอ้ยแก ระวังด้วยฉันเห็นแล้วนะแก ผีโครงกระดูกโอ้ my god มาลอดปัดแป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 ดโอ้ my god ทำไมมันย่องช้าจังเลยไม่เป็นไรเราก็รอเฮ้ยแกผีนี่มันไม่ขยับเลยแกโอ้โห Amazing อ้ายแกระวังนะวิมันนั่งอุ้ยแก ซอยฉันด้วยแกช่วยฉันอุ้ยพวกแกออกมาออกมาระวังอุ้ย แกมาทำอะไรที่ห้องของฉันไม่งั้นแกโดนแน่ อีกคน อาบน้ำแล้วไม่แต่งตัวแกลอกเลียนแบบฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โห แกรีบไปกันเถอะขนาดผียังบอกว่าฉันลอกเลียนแบบเลยโอ้โหเพื่อนเราสลบไปแล้วแกฉันขอสลบไปด้วยคน เฮ้ยแก หลังจากที่ฉันสลบไปแล้ว5,000,088 ครั้งโอ้โหมีปืนด้วยยิงมันแก จะ ยืนอยู่เฉยๆทำไมไม่ยิง ฉันสลบไปแล้ว วิแกระวัง วิไหนปืนเนี่ยโอ้ไม่ก็เราห้ามพูดคำนั้นสิเฮ้ยแกอย่าเพิ่งไปต่อสู้ดูเอ้ยแกช่วยฉันด้วยเอ้ยแกฉันสลบไปแล้วฉันขอสลบไปอีกคนนะเฮ้ยแกอย่าเพิ่งสลบสิโอ้ยฉันสลบไปแล้วโอ้ยคุณตำรวจคะคุณตำรวจฉันเห็นผีค่ะไม่เชื่อเดินตามฉันมานั่นไงคะ นั่นไงโอ้ยฉันว่าแล้วว่าสมศรีกับสมดวงไปไหนที่แท้ไหนมาต่อสู้นี่เองเฮ้ยแก ระวังนะเฮ้ยคุณตำรวจคะต่อสู้เลยค่ะไม่นะเพื่อนของฉันได้สลบไปแล้ว หลังคุณตำรวจคะถ้าผีตัวนั้นแพ้แล้วพาเพื่อนหนูไปโรงพยาบาลหน่อยนะคะ ได้เลยจ้าแม่สาวน้อย ได้เลยจ้า เว้ยต่อสู้เลยค่ะหนูจะเป็นแรงให้คุณตำรวจนะคะต่อสู้ไปเลยค่ะต่อสู้เลยชยอ โอ้ my god ผีตุยปริเยสมอให้เก็บเก๋อัลบั้มเลยเนี่ยโอ้โห คุณตำรวจคะพาเพื่อนหนูไปโรงพยาบาลหน่อยนะคะ ได้เลยจ้าหนูได้เลยแต่คุณตำรวจขอตรวจสอบศพขอตรวจสอบรูปปั้นก่อนนะจ้าว่าทำไมมันถึงลุกมานอนโอ้โห มีการนอนหลับด้วยโอ้ my god คุณตำรวจก็อึ้งเหมือนกันเลยค่ะหนูก็อึ้งค่ะ อ้าว คุณตำรวจอยากรู้ว่าหนูมาที่โรงเรียนได้ไง จะบอกตำรวจดีไหมนะเอ๊ะหนู ทำไมไม่ใส่ ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าทำไมหนูมีแต่ผ้าขนหนูล่ะจ๊ะโอ้โห หรือ มาทำอะไรที่โรงเรียนเนี่ยหนูมาล่าคะท้าผีค่ะพอดีเพื่อนหนูมันบอกว่าแกไม่ต้องใส่ชุดหลักโอ้โหมาแค่ผ้าขนหนูก็ได้ใส่มาเป็นธีมอลังเก๋โอ้โหหนู เรียบไปเปลี่ยนเลยนะเก๋น่ะเหม็นกีสิแย่จะแย่อยู่แล้วเลยเนี่ย คุณตำรวจคะหยุดค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนนะคะ อันดับแรกขอให้ไปช่วยเพื่อนหนูก่อนนะคะโอเคได้เลยจ้ะหนู